สวัสดีครับพี่น้องครับ พบปอกันที่ช่องมะเดี่ยวผู้จัดการบอสโจครับ ลำเพลิน Official
ห่วยให้ท้าคลิปในพอเอ้ย
เออ ผมบ่ว่าดอก หัวตาเดินทางมาหอดครับจอดรถแล้ว นะครับ อยู่บ่งใดวะที่พี่น้อง อยู่ป้ายรถเมล์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยครับนี่ <laughs> อุ๋งอิ๋งกับหัวตะมาหอดครับ จอดอยู่ทางหลัง
เดี๋ยวส่งสคริปต์ให้นักดนตรีกัน
ได้ครีมตัวเหนียว อุปกรณ์
มือแรกกิตลาครับ
แรงงานอยู่หมอชิต2ครับวันที่ 3 ศิลปินรับเชิญคือจินตราบุญลาภนะครับ
อาจารย์นักดนตรี
พร้อมกับศิลปินจากผู้เข้า ผ่านการคัดรอบ2คนสุดท้ายครับ ของทีมสาวน้อยเพลินแพงครับหมอลำ ไอดอลนะครับจากเวิร์กพอยต์ พาพี่น้องลงไปยาม รถอีหลาหอดแล้ว
ว่าไงลูก
โทรหาลูกสาวแล้ว
หืม มื้อนี้อยู่ไอ้นี่ไหมไอ้ อนุสาวรีย์ชัยงานสื่อมาเด้อมาเด้อ เป็นครับเกิดประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวแต่งหน้า นะ
ยังไง
สวัสดีครับ
มาถึงนานยัง
ฮะ มาแล้วนัดไว้กี่โมงอ่ะ
ครับ
หลับแล้ว
บ่ายโมง
บอสบอกให้มาก่อนก็เด็กๆมันไปถ่ายได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
วันนี้เหรองานอ่ะ
งานในโดมแหละ เด็กๆมันไปถ่ายได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว กินข้าวกินปลาก็ออกมากันเลย
อุ๋งอิงอยู่รถไหม ไปหน่อยกวนแล้วครับเมื่อย
สวัสดีครับ
กินข้าวกินน้ำไป
มันหิว
เพื่อจังคนนั่น
เปื่อย
เมื่อยเป็นไข้แท้
ไปไหลมันเมื่อย
หาหมองจอดรถ
บ้านมันนี่คือแต่งหน้างามแท้
หาหมองจอดรถยากไง
ไม่เดี๋ยวจอดไหนอ่ะ ถ้าไปเดียวจอดใส่
ไม่มีอะไร
จอดใส่
ถามว่าเจ้าจอดรถอยู่ไส
อะ
จอดรถอยู่ใส่
จอดรถอยู่ไส
ฮะ
จอดรถอยู่ไส
ข้างหน้านี่เด้
โอ้ย อันนี้รถไฟเนี่ย ไปเดียวกินข้าวไป
บ่ทันได้อยากบ่กินข้าวเช้าเที่ยไหม
ให้เวทีอยู่ใส่
นี่เด้ข้างหน้าเขานี่ ผู้เดียวจังไดมาของหลายแถเบิ่งโอ้
บ่มีบอลใหม่แล้ว
เบิ่ง นี่ของหลายโพดดอก
เนี่ย
โอเคพักผ่อนครับแม่หน่อย เดินทางมาฮอดแล้วครับ อุ๋งอิงก็ แต่งตัวมาแล้ว เดี๋ยวตะบอดไงผมเนี่ยเราท่านได้ แต่งตัวอยู่บนค่าสัมภาษณ์
นะครับ นี่เลยนี่
นี่แม่ทั้งหน้านี่ไหม
นั่นแหละ
บอกเจ้าเจ้าอยู่นี่
รออยู่เอียงก่อนถ้าพระเอกวัดจะยังก่อนฉาบ ฉาบปูน
โอ้ลูกสาวแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว อย่างงามเลย
ผ้ากัน เอียงไปหอดเงื่อนผ้ากันเลยจนกินเข่าไหม
ไหน
แจ็คกี้
เดี๋ยว
เอาคู่วันอีกตีหากลัวไหมเลยจนกินเข่าไหม โอ้ย
แต่เพราะว่ามันตาเปียกๆอยู่แหละแม่นอนอยู่หัน
นั่นเนี่ย ผมก็หัวลอยเนาะ
คิดถึง
สวัสดีครับ ยังไง
บักโยม
ว่าให้นาห้านด้วย เดี๋ยวให้นาห้านดีกว่า
เดี๋ยวเสียไปให้ได้หันล่ะ
บักย่อมบักย่อม
ว่าถ้าติดให้เขาอยู่
มีพี่น้องบ้านเฮาบ่นี่นั่งขารถบัสอยู่นี่ สุดเลยฮะ ยินเลยยินดำ
สวัสดีครับ ใช่
ดำ
อันนี้คือ
ว่าแล้วครับ อนุสาวรีย์เลยล่ะ
นี่บ่มันเป็นที่มาไหม พลทหารแบกปืนถือปืนถือปืน
เสร็จ หรือปุ่นไปโบกตึก
ถือปืน <laughs> ก็แบกอยู่ <laughs> เลยนะ
เสร็จรองเท้าให้สูบตาเพิ่น
อันนี้คือประสบการณ์
นะ
การเช็ดรองเท้าเด้ มันต้องมีประสบการณ์เนี่ย กระดาษเปียกไง
โอ้ยไปเตะซะยังเนาะวันนี้คือเหลียงเออแต่เนาะ
เรียบร้อยสีแล้วนะ
สีใส่บุนี่
สีบ่ออกนอกจากใช้น้ำยา
เมื่อคืนนี้หรือเปล่าไปเตะผมน้ำจิ้มอะไรหรือเปล่า
มันมีอันแนวเสร็จอยู่เดี๋ยวเมื่อเฮือนเดี๋ยวผมจะไปถาม มันจะบ่ได้มาถูขวกขวกขวงสิดอก
รูด
ปืดปืด
มันออกเลยนะ
ใช่พี่มัน
ฉีดน้ำยาไทยบอก
เฮ้ยไปฉีดน้ำยงน้ำยาอย่าง ไม่ไปฉีด มาเป็นฉีดน้ำยาเลย เดี๋ยวกลับบ้าน โอ้
บรรยากาศ
iPhone ที่หานี่มันทายแล้วมันก็คนเบิ่งหลายดีเนาะ <laughs>
แอดมินอยู่นี่บ่แอด
มาหมดแล้วครับ
เดินไกลไหม
มาหมดแล้วครับ
ไม่เดินไปนี่ไกลไหม
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ครับ
50 เมตร
เนี่ยข้ามเลยใต้สะพานเนี่ย โดมใหญ่
แรกไอคิด ตัวเข้า เรียบร้อยภารกิจตัว เตรียมตัวเข้าไปงานตัว
สอง สอง
นะ
สองกันดิ
ข้อสองไป
สองแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยไอโฟนที่ผ่าทางในคนกับเบิ่งดอกเว้ย
โอ้ อย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยครับพี่น้องฝากสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพลินแพงครับ มือแรกมือที่สองครับวันที่3จินตลาพุนลาภนะครับหมอชิดสอง ก็ วันที่4นี่เฮาเล่นอยู่ไส
อยู่ไต่บขสใหม่
โอซอไหม โอระยองระยอง
อ่านะครับ
ราคาเหมา299 บาทครับสำหรับผู้ใดที่ซื้อ
มันเบิ่งย้อนหลังได้เนาะ
แม่น
คือยังเมื่อคืนนี่เสื้อไผ่ยังกล้อง ก็เห็นชัดเด้
แม่นแม่น
มีหลายมุมมีอย่างต่างๆ มันเบิ่งย้อนหลังได้ขึ้นเป็นกี่เพชร
เอาบัดนี้ขออนุญาตทำหน้าที่นะครับพี่น้องตอนนี้เวทีพร้อมแล้วเดี๋ยวสิเอาบรรยากาศด้านหน้าเวทีมาฝากพี่น้องครับ ขอบคุณครับ